มา ฟับแหม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา unbox smartphone รุ่นใหม่จาก Realme วันนี้ส่งตรงแบบสดๆ ร้อนๆ จาก Realme ประเทศไทยเลยนะ นี่คือ realme สิบ Pro และ realme สิบ Pro Plus ไฟว์ จี นั่นเองครับ แง่เป็นไง ถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข่าวดีเตรียมจะเปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่อง unbox ให้ดูพร้อมกันทั้งหมด สาม เครื่องเลยนะ ผมได้ realme สิบ Pro Plus มา สอง สี แล้วก็ได้ realme สิบ Pro เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่อง unbox ให้ชมคร่าวๆก็แล้วกันว่าหน้าตาดีไซน์ของทั้ง สอง รุ่นนี้เป็นยังไงนะ โอเค เริ่มต้นกันที่รุ่นเล็กกันก่อนก็แล้วกันเนาะ realme สิบ Pro ไฟว์ จี รุ่นนี้แน่นอนถ้าเราดูจากสเปคคร่าวๆสิ่งที่น่าสนใจ เพื่อนๆก็จะได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้ Snapdragon หกเก้าห้า แล้วก็ได้แบต ห้าพัน พร้อมกับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ นี่คือสเปคคร่าวๆที่จะได้ในรุ่นนี้ ส่วนราคายังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าวันที่ผมอัดทาง Realme ยังไม่แจ้งราคามา เราคงจะต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกัน แต่รับประกันเลยว่าราคาน่าจะถูกใจเพื่อนๆ แน่นอน อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูหน้าตาแพ็กเกจกล่องของเจ้าตัวนี้ก่อน realme สิบ Pro หน้าตาแพ็กเกจกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้ามีคำว่า Realme มีคำว่า สิบ Pro แล้วก็มีคำว่า ไฟว์ จี กล่องจะมีการเล่น texture เล็กน้อยนะ จะมีขีดๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ สวย สวยดี ส่วนข้างๆก็มีคำว่า realme สิบ Pro ไฟว์ จี เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังก็จะมีบอกสเปค ก็อย่างที่ Mac บอกไปก่อนหน้านี้ ได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้แบต ห้าพัน ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ รุ่นนี้กล้องหลังจัดเต็มมาพร้อมกับ Snapdragon หกเก้าห้า ส่วนสีที่ได้มานะครับ ก็คือสี Nebula Blue นั่นเองนะครับ มาแกะดูกันดีกว่า ชวับ เปิดออกมาสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นเลยเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเห็นกล่องเล็กๆแบบนี้ ด้านหน้าเขียนว่า Hi Welcome to Realme Family นะ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยตามแบบสไตล์ของมือถือของ Realme เขานะครับ ด้านในสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะ มีเข็มจิ้มซิมมาให้ มีสมุดคู่มือมาให้หนึ่งเล่มสีขาวๆ แล้วก็มีเคสมาให้หนึ่งอันเป็นเคสใส่ ที พี ยู สีดำๆควันบุหรี่ แถมมาก็ค่อนข้างโอเคเลย ตรงปุ่ม power มีการเว้นเอาไว้นะ แสดงว่ารุ่นนี้การเล่นมืออยู่ตรงปุ่ม power เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ พอร์ตต่างๆก็จะประมาณนี้ที่ให้มา ส่วนตัวเครื่องชวับนี่ ให้ดูตัวเครื่องก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกัน สี Nebula Blue เครื่องสวยแบบสวยจัดๆ ดูสีดิ สีเครื่องคือแบบงานดีมาก หล่อเท่เหล่ท่อสุดๆนะท่านผู้ชม และที่สำคัญคือตัวเครื่องบางมากนะ ตัวเครื่องบางมาก แล้วก็น้ำหนักดีมากๆนะครับ น้ำหนักดีมากๆ ด้านหลังตัวเครื่องก็จะมีกล้องมาให้สองเลนส์นะ แต่ว่ากล้องแอบยื่นออกมาจากบอดี้ด้านหลังเยอะพอสมควร แต่ดีไซน์ไม่ผิดหวังนะ Realme ทำดีไซน์มาแบบดีมากๆ แล้วก็ สิ่งที่เพื่อนจะได้ นอกจากนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ แถมอะแดปเตอร์มาแบบ สามสิบสาม วัตต์ บางค่ายยังได้แบบชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์ก็ยังมีเลยนะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ สายชาร์จเหมือนเดิมเป็นแบบ ยู เอส บี Type C สีขาวๆแบบนี้มาให้เหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้บน realme สิบ Pro ไฟว์ จี รุ่นนี้ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน เดี๋ยวพามาดูอีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพามาเจาะด้านในให้ดูว่าเป็นยังไง มา รุ่นต่อมา เรามาดู realme สิบ Pro Plus ไฟว์ จี กันดีกว่า ชูบซึ่งรอบนี้ realme เขาส่งมาให้ผมทั้งหมด สอง เครื่อง สอง สีด้วยกันนะครับ ส่วนสีที่ ให้มาก็จะมีสี Dark Metal นะครับ แล้วก็จะมีสี Hyper Space สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ พามาดูกันก่อนว่าเพื่อนๆจะได้อะไรบ้าง ก็จะได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิม ได้กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน แล้วก็มีแบตมาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ได้ชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ส่วนชิปเซ็ตที่ให้มาตัวนี้ให้มาเป็นแบบ Dimensity เก้าสองศูนย์ ไฟว์ จี นะครับ ก็เป็นชิปเซ็ตที่แรงพอสมควรนะ ใช้งานทั่วไปเล่นเกม ทำนู่นทำนี่ได้แบบสบายๆสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้นะ หน้าตาแพ็กเกจกล่องก็คล้ายๆกับรุ่นเมื่อกี้เลย สีเหลืองๆ ส้มๆ ด้านหน้ามีเขียนว่า สิบ Pro Plus นะครับ แล้วก็มีคำว่า ไฟว์ จี อยู่บริเวณทางด้านด้านซ้ายของกล่อง แล้วก็เปิดออกมาเพื่อนๆ ก็จะเห็นกล่องเล็กๆ เหมือนเดิมตามแบบสไตล์ของ realme เขาก็จะเขียนคำว่า Hi Welcome to realme Family นะครับ อ่ะ ด้านในก็จะมีพวกเคส พวกสมุดคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมมาให้เหมือนเดิม ประมาณนี้นะ อ่ะ นะครับ นี่คืออุปกรณ์คร่าวๆนะ เวอร์ชันขายจริงอาจจะไม่เหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับ เคสที่ให้มาก็จะเป็นเคสใสสีดำๆควันบุหรี่เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เป็นเคส ที พี ยู ใสๆ แล้วก็ตรงด้านหลังเคสเนี่ยมีการยื่นออกมาจากเลนส์กล้องค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มา ก็จะมีสายชาร์จ มีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้น แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ มีอะแดปเตอร์มาให้เป็นปลั๊กหัวกลมๆนะ ที่ให้มาจะเป็นชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ นี่ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมาให้ในกล่องเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ อ่ะ สีที่ผมแกะจะเป็นสี Dark Metal ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายคือสีดำนั่นเองนะ หน้าตาจะประมาณนี้ เฮ้ย หล่อเท่เหล่ท่อแล้วก็ดูดีมากๆนะ ตอนนี้ตัวเครื่องค่อนข้างบางนะ บางกว่ารุ่นธรรมดาเยอะเลยนะฮะ พูดถึงความพรีเมียมเนี่ย ตัว สิบ Pro Plus เนี่ย เครื่องคือแบบพรีเมียมเลยนะ วัสดุวัสดุที่ให้มาคือแบบคือดีมากๆ แล้วก็ด้านหลังฝาหลังเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบแบบด้านๆ แล้วก็เลนส์กล้องก็ก็ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะจาก body เหมือนเดิม แต่ว่าเคสที่เขาให้มาเนี่ยมันกันมาให้แล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ ก็จะลองใส่ให้ดู ใส่เคสก็จะหน้าตาประมาณนี้นี่เวลาใส่เคสก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ามือมาก แล้วก็อีกสีหนึ่ง Hyper Space อ่ะ Hyper Space ชัวร์โอ้โห สีนี้สวยทุกคน สีนี้น่าจะเป็นสีไฮไลท์ของ realme เลยแหละ ผมว่าสีนี้น่าจะขายดีนะครับสำหรับ Hyper Space สีก็จะประมาณนี้ ให้ดูชัดๆ สีสวยมากๆนะครับ ดูดูดูมันสะท้อนแสงเห็นไหมสะท้อนแสงสวยมาก ด้านในฝาหลังมันจะเป็นแบบ texture แบบคล้ายๆกับกากเพชร แล้วก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรแบบแสงแบบยื่นออกมาจากเลนส์กล้องนะครับคล้ายๆกับพวกการวาร์ปหรือว่าความไวอะไรประมาณนี้แหละผมก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันสวยมากสีหลักๆของสีนี้ก็คือสีทองแล้วก็ถ้าโดนแสงก็อาจจะตัดสีฟ้าๆอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับสีสวยมากสีนี้ด้านหลังตัวนี้ถ้าเป็นสี Hyper Space เนี่ยฝาหลังจะเป็นแบบเงาๆแต่ถ้าเป็นสี Dark Metal เนี่ยฝาหลังก็จะเป็นแบบด้านๆนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบหรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนเหมือนกันนะอ่ะแต่ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมสวยสวยเหมือนกันทั้งสองสีเลยนะครับแต่ว่าเลนส์กล้องแอบยื่นออกมาจากตัวเครื่องเยอะนิดนึงนะใครที่แบบไม่ใส่พวกเคสอาจจะแบบต้องระวังกันสักนิดหนึ่งส่วนพอร์ตการใช้งานต่างๆด้านบนมีไมค์ตัดเสียงมาให้แล้วก็สามจุดตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นลำโพงนะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ฟังแล้วก็พอร์ตด้านล่างนะครับที่เขาให้มาก็จะมีพวกพอร์ตชาร์จให้มาเป็นแบบ ยู เอส บี-C มีลำโพงมีสล็อตใส่ซิมอยู่ด้านล่างตัวเครื่องอ่ะ จะเปิดให้ดูสิสล็อตใส่ซิมให้มาเป็นยังไงสล็อตใส่ซิมให้มาตัวนี้ก็ให้มาเป็นแบบ Dual SIM นะครับรองรับการใช้งาน ห้าจี ทั้งสองซิมแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับสำหรับรุ่น realme สิบ Pro Plus นะอ่ะหลักๆประมาณนี้วางไว้ก่อนนะส่วนด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับแล้วก็ตัวนี้โอ้โหจอสวยมากตัวนี้ให้จอมาเป็นแบบขอบโค้งนะทุกคนจอโค้งแบบจอ curve แบบสวยมากเลยตัวนี้ไม่เคยเห็น realme ให้จอแบบนี้มานะรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ให้จอแบบขอบโค้งมาแบบสวยมากๆแล้วคือขอบจอบางมากทุกคนเห็นไหมขอบจอโคตรบางเลยนะครับคือพรีเมียมมากๆตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดสแกนนิ้วมือให้ดูซิว่าสแกนนิ้วมือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนตำแหน่งมันต่ำไปไหมขออนุญาตทดลองให้ดูโอ้สแกนนิ้วมืออยู่ค่อนข้างต่ำนะผมว่าต่ำไปนิดตัวนี้ได้สแกนนิ้วมือใต้จอนะทุกคนโอเคเรียบร้อยโอเคจิกแลตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบความรวดเร็วว่องไวอ่ะใช้ได้ความไวถือว่าใช้ได้ แต่ว่าผมว่ามันต่ำไปนิดนึงนะขึ้นมาสักประมาณนี้กำลังพอดีอ่ะโอเคเลยสำหรับการปลดล็อกลายนิ้วมือนะครับของรุ่นนี้มาเดี๋ยวต่อมาเรามาดูรายละเอียดของตัวปกติดีกว่า realme สิบ Pro นะครับอ่ะหน้าตา realme สิบ Pro ก็จะประมาณนี้นะชวาบนี่ให้ดูนะครับตอนนี้น้ำหนักเนี่ยนะครับตามสเปคหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมส่วนความหนา แปดจุดหนึ่งมิลลิเมตรแต่ถ้ารุ่น realme สิบ Pro Plus เนี่ยตามสเปคจะได้น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมตามสเปคแล้วก็ความหนาตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรคือตัวเครื่องบางมากสำหรับรุ่นที่เป็นรุ่น สิบ Pro Plus แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น สิบ Pro Plus เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกับรุ่นปกติก็คือ สิบ Pro Plus จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED ถ้ารุ่นปกติจะได้หน้าจอแบบ ไอ พี เอส พอร์ตการใช้งานต่างๆรุ่นปกติด้านขวามีปุ่ม power ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับด้านบนมีไมค์ตัดเสียงมาให้ด้านซ้ายมีสล็อตใส่ซิมสล็อตใส่ซิมให้มาเป็นแบบ hybrid slot นะใส่ได้สองซิมแต่ว่าต้องเลือกระหว่างใส่ซิมกับเพิ่ม memory card พอร์ตการใช้งานด้านล่างมีพอร์ตชาร์จมีไมโครโฟนมีรูแจ็ค สามจุดห้า มาให้แล้วก็มีตำแหน่งลำโพงถ้าเป็นรุ่น Pro Plus เนี่ยเขาจะไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นปกติมีรูฟัง สามจุดห้า มาให้ส่วนหน้าจอรุ่นนี้นี่โอ้โหขอบจอบางมากทุกคนหน้าจอบางทั้งสองรุ่นเลยนะผมชอบมากเลยนะเห็นไหม ขอบสีดำแบบแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีจุดๆๆๆๆๆด้วย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งของลำโพง แล้วก็มีการแอบพวกเซ็นเซอร์วัดแสงไว้ข้างใน มันก็เลยทำให้หน้าจอดูแบบไม่ได้หนาเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ คือการดีไซน์ออกแบบของ realme รอบนี้คือคือดีมากนะครับ ใครที่แบบไม่ชอบพวกจอแบบหนาๆ ขอบจอดำแบบเยอะๆเนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลย เดี๋ยวขออนุญาต test ลำโพงแป๊บ เอารุ่นปกติก่อนนะ ลำโพงให้มากี่ตัว เชื่อว่าเพื่อนอยากจะรู้แน่นอน ลำโพงคู่ realme สิบ Pro ลำโพงคู่เสียงดีด้วย ไม่ test เยอะ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรพูดในรีวิว <laughs> ตัว realme สิบ Pro Plus สิ ลำโพงให้มากี่ตัว ลำโพงคู่ทั้งสองรุ่นเลยแจ่มจริงๆ แล้วก็ตัว realme สิบ Pro Plus เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ เราสามารถ boost เสียงเพิ่มได้ถึงระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน คือใครที่ชอบพวกแบบเสียงดังๆ อะไรอย่างงี้นะครับ เอาไปเปิดเพลงฟัง เอาไปเปิดแบบฟังเพลงแบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะแบบต่อลำโพงบลูทูธตัวนี้ผมว่าน่าจะโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะพามาเช็ค เอ็น เอฟ ซี นิดนึง ตัว realme สิบ Pro มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ สิบ Pro Plus ก็มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ทั้งสองรุ่น เวอร์ชัน Android รุ่น Plus เป็น Android สิบสาม แล้วก็มี Dynamic RAM มาให้ด้วย สามารถเพิ่มเพิ่ม RAM ได้ ส่วนรุ่นปกติ รุ่นปกติ Android ที่ให้มาก็จะเป็น Android สิบสาม เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Dynamic RAM มาให้เหมือนกัน สามารถเพิ่ม RAM ได้ หลักๆก็จะประมาณนี้ มี RAM มาให้ แปด เพิ่มได้อีก แปด ก็เป็น สิบหก นะ กล้องหน้า สิบหก กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ส่วนรุ่น Plus รุ่น Plus จะให้ RAM มา แปด เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มได้อีก แปด ก็รวมเป็น สิบหก เหมือนกันนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้าน แต่ว่าตัวพัดเนี่ยกล้องหลังให้มาแบบ สาม เลนส์นะครับ ได้กล้องหลัง แปด ล้าน มีกล้องหลังมาให้ หนึ่งร้อยแปด ล้าน มีมุมกว้างมาให้ แปด ล้าน แล้วก็มีเลนส์ได้เป็นเลนส์ depth มาให้อีก สอง ล้าน ก็ถือว่ารอบนี้ก็โอเคนะ เพราะว่ามีเลนส์มุมกว้างมาให้ ส่วนใหญ่ realme จะไม่ค่อยใส่เลนส์มุมกว้างมาให้นะครับ อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันกับการแกะกล่อง preview คร่าวๆของทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งตัว realme สิบ Pro นี่ก็คือรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ตัว realme สิบ Pro Plus มี ไฟว์ จี ข้างหลัง smartphone รุ่นใหม่จาก realme ที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะ วันนี้มาแกะกล่องเรียกน้ำจิ้มให้ดูก่อน เดี๋ยวไงจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งสองรุ่นนี้เขาเด็ดขนาดไหนนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลย หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ใครใช่ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangout ของเราก่อนใคร คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อน หวังยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ จุ๊บๆ